สวัสดีครับ ในเดือนมกราคมนี้ Adobe ก็ได้ปล่อยอัปเดตสำหรับ Edge Reflow CC มาอีกครั้ง ทำให้เราสามารถออกแบบและสร้างเว็บไซต์ได้สะดวกขึ้นครับ มีทั้งหมด 7 อย่าง มีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงเพจต่างๆ เข้าหากันผ่าน Link ได้แล้ว ซึ่งเราสามารถใส่ Link ได้โดยการเลือกที่ตัววัตถุ ไปที่ Property Panel คลิกปุ่มเพื่อใส่ Link ที่ต้องการ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะ Link ไปยังเพจอื่นๆที่อยู่ในเว็บไซต์ หรือเว็บอื่นๆ โดยการระบุ URL address ของเราลงไป โดยความสามารถนี้ทำให้เราไม่ต้องเปิดโค้ดขึ้นมาเพื่อใส่ Link เองอีกแล้วครับ การจัดกลุ่มใน Edge Reflow เวอร์ชันนี้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งถ้าเราเลือกวัตถุเข้าด้วยกันและจัดกลุ่ม กลุ่มที่ได้จะแสดงเป็นเส้นประ และเราสามารถคลิกเลือกวัตถุในกลุ่มได้ทำให้เราแก้ไขรายละเอียดในเว็บเพจต่างๆ ได้ง่ายขึ้น การสร้างปุ่มหรือของเอาไว้โต้ตอบกับผู้ใช้ในเวอร์ชันนี้สามารถทำได้แล้วเช่นเดียวกันครับ โดยใช้ state ที่อยู่ใน Property Panel เราสามารถเลือกกำหนดสถานะของวัตถุได้ทั้ง Hover Active และ Focus ครับ การจัดลำดับของพวกวัตถุที่เรียงกันอย่างเช่นพวกเมนูเนี่ยใช้เวลามากจริงๆครับ แต่ Edge Reflow เนี่ยได้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Insertion Caret เข้าไปทำให้เราสามารถจัดเรียงพวกวัตถุนั้นได้เร็วแล้วก็สะดวกขึ้น พวกเราอาจต้องการที่จะสลับตำแหน่งของหน้า About กับหน้า Service ก็แค่คลิกค้างที่ตัวใดตัวหนึ่งลากมาบริเวณที่ต้องการจะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นมา แล้วค่อยวางลงไป Edge Reflow ก็จะจัดตำแหน่งให้อัตโนมัติ และสำหรับใครที่ต้องใส่ Web Form เข้าไปในงานของตัวเองเนี่ย Edge Reflow ได้เพิ่มส่วนจัดการ Web Form ที่ให้คุณเอาไปใช้งานได้แล้ว โดยมี Web Form พื้นฐานอย่าง Button และ Input Box ด้วยสำหรับคนที่มีภาพอยู่ในเว็บเยอะๆ เวลามันเยอะกว่า 10 อันเนี่ยเริ่มหาของยากแล้วใช่ไหมครับ แต่ Edge Reflow รุ่นนี้มาพร้อมกับกล่อง Search ที่ทำให้เราค้นหาภาพที่ต้องใช้ได้รวดเร็วขึ้น และสุดท้ายที่ทำให้ Edge Reflow น่าใช้มากกว่าเดิมเนี่ยก็คือ Open Recent ครับ โดย Open Recent เนี่ยเพิ่มมาอยู่ในเมนูของเรา เอาไว้ย้อนกลับไปที่ไฟล์ที่เราเคยเปิดทำงาน โดยที่ไม่ต้องไปนั่งหาในเครื่องของเราเหมือนรุ่นแรกๆของ Edge Reflow แล้วครับ และนั่นคือความสามารถใหม่ๆใน Adobe Edge Reflow เดือนมกราคม และอย่าลืมไป Follow Vimeo ผมใน Link หลังจบวิดีโอครับ